สวัสดีครับ เคยมีคนสงสัยไหมฮะว่าคนที่เป็นโรคถุงลมโป่งพองนะครับหรือว่าสูบบุหรี่มากๆเนี่ยทำไมเขาถึงผอมกระรองเหลือแต่กระดูกเลยนะครับ ก็จริงๆมันมีหลายสาเหตุด้วยกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันนะครับว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น แล้วก็การผอมแบบนั้นเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดียังไงนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ คนที่เป็นโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยสาเหตุก็เกิดได้จาก มีการระคายเคืองแล้วก็การทำลายของถุงลม โดยสาเหตุต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นการสูบบุหรี่ซึ่งพบได้มากที่สุดนะครับ นอกเหนือจากนั้นอาจจะมีสาเหตุทางด้านพันธุกรรมบางอย่าง แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ได้สูดดมเข้าไปเรื่อยๆนะครับทำให้เกิดการทำลายของถุงลมเล็กๆ พวกนี้นะฮะแล้วเวลาถุงลมมันโดนทำลายเนี่ยมันก็จะมารวมตัวกันเกิดเป็นถุงลมที่ขนาดใหญ่ขึ้น ก็เป็นคำเรียกว่าถุงลมโป่งพองนั่นเองนะครับ มันไม่ดียังไงก็คือเวลาที่ถุงลมพวกนี้มัน อยู่ในสภาพปกติมันจะมีพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนก๊าซค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ว่าเวลาที่มันมารวมตัวกันเป็นถุงลมที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนก๊าซก็จะลดลงทำให้มีปัญหาในด้านของการแลกเปลี่ยนก๊าซตามมานะครับแต่ว่าไม่ใช่เพียงแค่นั้น การที่มันมีถุงลมที่ผิดปกติไปเนี่ยเวลาที่เราหายใจออกเนี่ยลมจะไม่ค่อยออกมานะครับก็ ทำให้ลมคั่งในปอดแล้วก็ปอดพวกนี้จะเกิดการขยายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันการที่ลมค้างในปอดเนี่ยจะทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งปกติร่างกายเราผลิตเนี่ย จำเป็นจะต้อง หายใจแล้วเอาออกไปจากนอกเอาออกไปจากร่างกายเรานะครับแล้วว่าเนื่องจากอากาศมันค้างอยู่ในปอดเนี่ยไอ้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหล่านี้จึงไม่สามารถออกไปจากปอดได้นะครับอันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งซึ่งทำให้คนพวกนี้มีอาการเพลียมากขึ้นกว่าคนปกติเยอะเลยนะครับแล้วก็มีอาการเหนื่อยง่ายด้วยนะฮะ อย่างที่สองคือปอดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะว่าถุงลมมันโป่งพองเนี่ยมันก็จะไปเบียดดันกล้ามเนื้อที่สำคัญในการหายใจมัดหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อกระบังลมนั่นเองนะฮะกระบังลมก็คืออยู่ระหว่างช่องช่องอกกับช่องท้องนะครับจะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณอย่างนี้นะครับกั้นบริเวณช่องอกช่องท้องเวลาที่เราหายใจปกติกล้ามเนื้อเนี่ยจะต้องดันตัวลงด้านล่างนะครับการดันตัวลงด้านล่างจะทำให้ทรวงอกเราเนี่ยด้านในขยายขึ้นเกิดเป็นความดันลบแล้วก็ดึงอวกาศเข้าสู่ปอดนะครับ ในคนที่มีโรคถุงลมโป่งพองเนี่ย เนื่องจากกระบังลมมันโดนดันลงไปโดยตัวปอดอยู่แล้วเนี่ยการที่มันจะหดตัวแล้วก็ดันลงไปในช่องท้องได้มากกว่านั้นนี่มันคือจะดันลงไปได้นิดเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยลมจะเข้ามาในปอดได้ค่อนข้างจะยากมากด้วยฮะ ดังนั้นคนพวกนี้เนี่ย จะต้องใช้แรงในการหายใจค่อนข้างเยอะๆเพื่อที่จะดึงลมเข้าปอดนะฮะแล้วหายใจออกก็ลำบากอีกก็คือลมก็ไม่ออกนะครับดังนั้นเนี่ยคนพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่พลังงานซึ่งเขาได้มาเนี่ยจะหมดไปกับการหายใจซะเป็นส่วนมากนะครับ การใช้พลังงานมากไปกับการหายใจเนี่ยก็จะทำให้เขามีอาการ ผอมซูบลงได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่ามันเป็นการผอมซึ่งไม่ได้มีสิ่งที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าการที่ใช้พลังงานไปตลอดเวลาโดย โดยตลอดเวลานี่หมายถึงทั้งขณะตื่นและขณะหลับเขาก็ต้องใช้พลังงานในการหายใจมากนะครับ ในคนพวกนี้เขาจะเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเขาจึงมีการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่เยอะนะฮะ ก็ทำให้มีการผอม มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การผอมโดยโรคพวกนี้เนี่ยไม่ดีนะฮะ เหตุผลเพราะว่าเราเจอว่าในคนที่เป็นโรคถุงลมโป่งพอง ซึ่งมีอาการผอมมากๆ แล้วก็น้ำหนักตัวน้อยเนี่ยจะมีโอกาสเสี่ยงในการเสียชีวิตสูงขึ้นกว่ากลุ่มคนที่น้ำหนักตัวปกตินะครับ ดังนั้นการที่เราบอกว่าเราจะสูบบุหรี่เพื่อที่จะเราลดน้ำหนัก หรือว่าบางครั้งเราเป็นโรคถุงลมพอเออผอมก็ดีแล้วนี่ไม่ได้อ้วนไม่ไม่น่ามีโรคอะไรมากขึ้น จริงๆก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ คนกลุ่มนี้นี่คือมีโอกาสเสียชีวิตสูงขึ้น แล้วการใช้พลังงานตลอดเวลาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ก็เหมือนคนเราออกกำลังกายเราไม่ได้พักเลยตลอดเวลาเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อร่างกายเป็นแน่แท้นะครับ ก็หวังว่านี่คงเป็นการตอบคำถามของหลายๆคนซึ่งมีข้อสงสัยตรงนี้อยู่นะครับ ทำอย่างไรในคนพวกนี้ที่จะให้น้ำหนักตัวดีขึ้น อันนี้ก็ต้องแน่นอนถ้าสูบบุหรี่อยู่ก็ต้องงดเลยนะครับ อาจจะต้องรักษาตัวถุงลมโป่งพองกับแพทย์ให้ดีเลยนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยการทานอาหารที่มีแคลอรี่สูงบางประเภท ซึ่งแนะนำว่าต้องปรึกษาแพทย์นะครับ เพราะบางครั้งให้อาหารที่เสริมเข้าไปกับอาหารที่ทานอยู่นะครับ เพื่อเพิ่มแคลอรี่ในร่างกายเนี่ย พวกนี้ก็อาจจะช่วยได้ในในในระยะยาวทำให้มีมวลกล้ามเนื้อมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มน้ำหนักตัวได้มากขึ้นนะครับ หวังว่านี่คงเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบครับ ขอบคุณมากครับ